เอาละผมสวัสดีผู้ชมทุกคนนะครับผมก็คลิปนี้เราจะเอาเหล็กเอ่อแท่งเหล็กพวกนี้ลงครับผมเออเราซื้อมาหนึ่งมัดหนึ่งมัดมันก็มีหกแท่งใช่ไหมเออทำไมอันนี้มันเยอะจังวะ ก็เดี๋ยวจะเอาลงหน้างานแบบไม่ไม่ยกเลยแล้วกันครับผมไม่ยกนะครับผมไม่ยกนะผมไม่ยกไม่ยกจำว่าไม่ยกนะครับ ทำไมมันเยอะจังเลยเนี่ยเอ้ยทำไมมันเยอะจังเลยก็เดี๋ยวเอาลองเอาลงดูครับผมว่ามันจะเป็นยังไงนะเอาลงสูตรผมครับผมนะครับผมก็มา ลุยแล้วผมโอเค ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นไปตามใจหรือเปล่านะ ไม่รู้ว่าจะเป็นไปได้ดั่งใจหรือเปล่านะครับโอ้ ถ้ารถเกรดมาดันเนี่ยน่าน่าจะง่ายผมรถเกรดมาดันเนาะ อ่าอ่าไอ้บุ้งกีเอาบุ้งกีดันได้ไหมวะ ชื่อบุ้งกีดันได้หรือเปล่าเออเออเออดันได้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 เออเออเออโอ้ ดันได้ดันได้ดันได้เออนั่นแหละ เออมันอุ้มได้หรือเปล่าเนี่ยอุ้มได้หรือเปล่าเออไปแล้วหนึ่งเอ้ยนั่นแหละอุ้มได้อุ้มได้ เอออุ้มได้ผมมันอุ้มได้นะ เออเออนี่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  ก็พยายามอุ้มดูว่าผมพยายามอุ้มเอานะ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออเอออ่า โอ้โหทะลุบุ้งกี โอ้ยทะลุบุ้งกี โอ้โหจะดีดทำไมจะดีดทำไม เออปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่าดันไปดันไปเออนี่ผมดันดันมันลงสาไปก่อนอ่ะเออนั่นคือดันมันลงสาไปก่อนนะผม วัตถุประสงค์นะปึ๊บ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 โอ้โห ยกไม่ขึ้นเลย โอ้โหผมเกลียดเลยมันทะลุบุ้งกีอ่ะ เอ้ยมันต้องเอาลิฟแฮมาล่ำวะ เอาลิฟแฮมาเอ่อใส่เลยดีไหม มันจะได้ไม่ต้องทะลุบุ้งกีครับผม นี่ครับผมโอเคนะ โอ้โหเดี๋ยวทำทางลงซะเลยเนี่ย <laughs> ทำทางลงซะเลยเนี่ยเนาะทำทางลงอ่าไปยกใส่ยกใส่เลยเนาะ นะผมหรือหรือว่าเราจะทำดีวะ อืมชื่อโอเคมาเอาเอารถไถมาดันทำทางลงแป๊บเดียวนะเนี่ย นะครับทำทางลงแป๊บเดียวนะครับเออโอเคดันไปอ่า อืมเอารถไถมาดันทำทางลงซะบ่ล่ะ เออว่ะทุกคนนะครับ เดี๋ยวอ่าเดี๋ยวเปลี่ยนเปลี่ยนแผนนิดนึง <laughs> เอารถไถมาทำทางลงดีกว่าว่ะนะครับผม อืมไม่รู้สิผมอยากทำอ่ะเออ รถลองเอารถไถมาดูมาเอารถไถมาอันนี้ครับผมรถไถนะครับผมเอารถไถมาทำทางลงครับผม นะครับผมป๊าบโอ้โหมันไกลนะผมก็เลยวาร์ปนานนิดนึงนะก็หน้างาน แมบ ไปผมรถไถทำทางลงนิดนึงครับผมมันจะเป็นยังไงเนาะ ครับผมไป ฟื้นโอ้โหวิ่งโคตรเร็วอ่ะ โอ้โหวิ่งโคตรไวอ่ะ มารถไถทำทางลงดูดิมันจะเป็นยังไง เออวางลงปื้อวางผาลงปื้อบูนปาดลงไปปาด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 ลงไปเออดี เป็นไงเล่าเป็นไงล่ะ <laughs> เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะลูกพี่ฮะรถไถทำทางลงอ่ะเป็นไง ถอยถอยถอยหน่อยลูกพี่ถอยหน่อยเออถอยแถม ถอยดิลูกพี่เออถอยดิเอ้ย เดินหน้าหน่อยเออเดินหน้าแล้วก็ตั้งลำถอยใหม่ครับผมเออปืนแล้วก็ ไถใหม่ครับผมแม่หนีผมเออทำทางลงครับผมเอ้ยมันต้องอย่างงี้ดิลูกพี่เออนั่นแหละ อู้ ปูนเอ้ยมันต้องอย่างงี้มันต้องอย่างงี้นะครับผม อ๋อแมคโครลงได้หรือเปล่าไม่น่าจะลงได้นะ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวต้องทำอีกรอยผมต้องทำอีกรอยนะ ปึ๊บปาดปูนเบรกถอยไปแม่ไถไปไม่ใช่ถอย เออนั่นแหละนั่นแหละเออนั่นแหละเออนั่นแหละโอ้โหสบายเลยทีนี้เออดันไปดันไป เออโอเคโอเคดันใส่เลยดันใส่เลยโอเคเรียบร้อยผมมา ทีนี้ผมเราลองลองเอาแมคโครลงมาทำเอ่อเอามาลองแมคโครลงมานะผมจะเป็นยังไงนะมา ถอยแล้วก่อนถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนโอเคจอดไว้ตรงนี้เอาผมมา ทีเดียวแมคโครลงมาดูแม่บืนมืนเอาแมคโครมา เอายกบุ้งกีไม่ขึ้น ถอยถอยถอยตึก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 เออนี่แหละนี่แหละที่สังคมต้องการอ่ะ <laughs> นี่ผมทำทางลงไปเลยนะครับผม เอาผมทำทางลงไปเลยนะ จะได้เรียบเรียบหน่อยเอออย่างเงี้ยโอ้สบายเลยผมลงสบายเลยนะเนี่ยโอ้โห อะไรเนี่ยโอ้ยเหยียบเหล็กเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้เหยียบเหล็กเหยียบเหล็ก โอ้โหเดี๋ยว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  โอ้โหลงสบายขึ้นสบายเลยทุกคน <laughs> โอ้โหลงสบายขึ้นสบายเลยโอ้ไหนไหนไหนลองขึ้นดูดิไหนลองขึ้นดูดิ ขึ้นได้หรือเปล่าถ้าขึ้นไม่ได้นี่จบเลยนะ <laughs> ขึ้นได้หรือเปล่าไหนลองลองขึ้นดูดิ เออน่าจะขึ้นได้นะลองลองดูลองดู เออนั่นแหละโอ้สบายผมขึ้นได้ขึ้นได้โอ้แรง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  โอ้แรงมากครับผมโอเคได้จอดไว้ตรงนี้แล้วกันเนาะแล้วก็เดี๋ยวเอาไอ้นี้ก่อนเอาเอาเหล็กมาก่อนนะผม ไม่เอาเหล็กมาก่อนเอาเหล็กมาก่อนนะครับผมเออไม่ไม่รู้จะจบหรือเปล่าในคลิปนี้นะผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ โอเคเอาเหล็กมาเอาเหล็กมาเออเออป้าเอาเหล็กมาเอาเหล็กมา โอ้โหมันรู้สึกว่ามันจะเอาเหล็กมาไม่ได้ป่ะทุกคน เอาเหล็กมานี่เอาเหล็กมานี่เออนั่นแหละเออโอเค อุ้มมาได้ไหมอุ้มมาได้ไหมเอออุ้มมาได้ไหมมันหักบุ้งกีไม่ได้แล้วมันหักบุ้งกีไม่ได้เลยเนี่ย เอออุ้มมา โอ้โหมานี่มานี่ไอ้น้องเออนั่นแหละเออนั่นแหละมานี่อึ๊บอืม มันหักบุ้งกีไม่ได้เลยผมเออโอ้โห เออเออนั่นแหละเออนั่นแหละเอ้ยมาแล้วมาแล้วเออนั่นแหละค่อยๆเอามาทีละนิดทีละหน่อยครับผม ค่อยๆเอามาโอ้โหรถเราเอียงมากเลยนะ <laughs> หรือผมจอดตรงนี้เลยครับผมผมจอดตรงนี้เลยนะ ก็ระวังมันจะยุบแล้วกันเนาะนะผมระวังมันจะยุบ ครับผมปึ๊บโอเคเออ โอเคครับผมก็ทีนี้ก็เราเดินเดินเดินผิดเดินผิดทีนี้ก็ถอยขึ้นหน่อย โอเค ตึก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 โอ้โหมันต้องใช้แรงเยอะเลยนะเนี่ย มันถึงจะอย่างนี้ได้นะอ๋อเราต้องไอ้นี่นิดนึงครับผมเราต้อง เอ่ออย่าอย่าไปขุดทางตัวเองนะอย่าไปขุดทางตัวเองนะ เราต้องเอามันลงไปให้หมดครับผมลงไปให้หมดนะ คือโอ้โห อันนี้คือแผนของผมอันนี้คือแผนของผมนะ อ๋อเพราะว่าเราเราไม่มีเครนไงเออเออเออนั่นแหละ ก็ไม่เป็นไรทางตรงนี้พังเดี๋ยวเราก็ไถตรงนู้นต่อก็ได้ผมนี่ก็ลงไปหนึ่งแล้วเออผมจะลงผมจะเอาเหล็กลงไปครับผมเอาเหล็กลงไปเลยนะเอาเหล็กลงไปเลย เหล็กลงไปเลย โอเคเออนั่นแหละนั่นแหละลงไปเลยลูกพี่ นั่นแหละลงไปลงไปเออนั่นแหละลงไปลงไปเออนั่นแหละนั่นแหละที่สังคมต้องการอ่ะเออลงไปหักเมื่อกี้เข้าเดี๋ยวเอออ่าลงไปเออนั่นแหละลงไปเด้อ โอ้ยเหนื่อยซะเหลือเกิน <laughs> ลงไปลงไปเออเดินผิดอีกโอ้ยอะไรวะเนี่ยเดินไปเดินไปลงไปลงไป นะผมก็ปึ๊บลงไปดิน้องอืมเราได้กี่นาทีแล้วนะอืมโอ้โห เจ็ดนาที <laughs> โคตรเพลินอ่ะทุกคน โอ้ยแม่ผมก็กลัวเวลามันเกินเนาะนะผมก็เนี่ยผมดันลงไปเลย ตึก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 ดันลงไปเลยดันลงไปเลยเออนั่นแหละนั่นแหละเออนั่นแหละ ถอยนิดนึงถอยนิดนึงเออนั่นแหละโอ้โหแมคโครแรงมากครับ <laughs> แมคโครพี่แกโคตรแรงเลย อืมจื้อโอเคแม่ ว้าโอเคนะผมดันลงไปเลยดันลงไปเลย แม่โอเคโอ้โหแล้วมันติดอะไรทำไมมันวางมุกกี่ลงไม่ได้เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันติดอะไรเนี่ยมันเหลืออยู่ตรงนู้นหนึ่งอันนะผมใช่หรือเปล่า อืมหนึ่งอันครับผมอุ้ยสองอันเลยนี่หว่าหนึ่งอันก็บ้าแล้ว โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเดินไปเอาเดี๋ยวค่อยเดินไปเอา ไม่อย่างเงี้ยผมดันลงไปเลยนะดันลงไปเลย ชื่อดันลงไปเลยเอออ่าอย่าไปขุดนะอย่าไปขุดเด็ดขาดนะ อันนี้ก็ดันลงไปครับผมเออโอเค โอ้ยมันครับผมมันดีนะมันดีนะทำแบบนี้ <laughs> มันดีผมมันดีนะโอเคนี่ผมก็ดันทีนี้ก็ดันลงไปเลยผม ชื่อโอเคดันลงไปเลยตึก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 ดันลงไปเลย ทีนี้ผมจะไปเอาไอ้นั้นด้วยนะผมจะไปเอาฝั่งนู้นก่อนนะครับผมเอ้ยอย่าไปขุดดิ เออดันลงไปดันลงไปเออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละดันลงไปเลยเออนั่นแหละเอ้ยลงไปแล้วเออนั่นแหละอือนั่นแหละที่สังคมต้องการ นั่นแหละนั่นแหละเอออือ จืบดันลงไป เออเอ้ยนั่นแหละเอาเข้าไปแล้วหนึ่งอันเข้าไปแล้วอ่าข้างหนึ่งครับผมเข้าแล้วข้างหนึ่งนะ โอ้โหสบายใจครับผม ทีนี้มันก็เหลือเอ่อเหลือกี่อันเหลือสองเหลือสองอันฝั่งนู้นใช่ไหม อ๋อผมยกบุ้งกีไม่ขึ้นครับ <laughs> เดี๋ยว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 ยก ยกบุ้งกียกบุ้งกี จะยกบุ้งกีเอออย่าจะยกบุ้งกี โอ้ยผมยกบุ้งกีไม่ขึ้นครับทุกคนครับช่วยด้วย มันติดบั๊กครับผมมันติดบั๊กนะเราเราต้องสะบัดให้มันออกก่อนเออนั่นแหละเดี๋ยวผมไปเอาไอ้สองท่อนนู้นมาก่อนนะครับผมเอาสองท่อนนู้นมาก่อนแล้วกันนะครับผม ชื่อโอเคถอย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  โอเควันทีนี้ก็ค้ำครับผมค้ำแล้วก็บิดนะปึ๊บค้ำแล้วก็บิด ยื้อดึงถอยยื้อดึงฝั่งนู้นเดินหน้าปึ๊บโอเคนะผม นะผมค้ำบิดมันจะไวกว่าผมค้ำบิดจะไวกว่านะครับผม ชื่อโอ้โหแล้วทีนี้จะมาได้ไงเนี่ยฮะ จะมายังไงเนี่ยฮะมันติดไอ้เนี่ยมันมันยกไม่ได้เนี่ย โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวยกยกมายกมาช่วยมันแล้วกันเนาะเออยกมายกมานะครับผม ชื่ออ๋อยกยกออกมาผมยกต้องยกออกมาผมต้องยกออกมานะจำเป็นนะจำเป็นนะ แหมโอเคผมมาดันออกมา ตอนนี้เราก็เข้าได้แล้วผมข้างหนึ่งนะเราเข้าได้แล้วหนึ่งข้างครับผม จื้อถอยมาถอยมาถอยมาโอ้โหทะลุบุงกี น่าเกลียดจริงๆทะลุบุงกีดูดิ ถ้ามันแบบไม่ทะลุบุงกีแล้วมันดึงมาแบบของจริงนะโอ้โหมันจะ เป็นแบบว่าสุดยอดมากเลยครับผมมันจะมันกว่านี้นะผมอันนี้มันทำยากครับผมเออดูดิจะยกก็ยกไม่ได้จะอุ้มก็อุ้มไม่ได้ โอ้โหไปไปไปถอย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  ถอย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 นะผมถอย โอ้โห สิบนาทีแล้ว <laughs> เดี๋ยวผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะก็เอาเข้าได้หนึ่งข้างครับผมก็เดี๋ยวจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวคลิปหน้าก็มาทำต่อครับผมโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ